ไปเร็ว ไปเร็ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับผม เดี๋ยวก็จะปาควายไปลงน้ำนะครับ มันก็จะเข้าคอกพักครับ แดดฮ้อนละ วันนี้ก็ถือว่ากินหญ้าได้นักอยู่ครับ มันมีฝนตกลงมาก็มีเวลาเล็มครับ ควายก็จะไปกันเป็นกลุ่มครับ พร้อมกันทุกตัว ตัวไหนที่มาจ้ามันก็จะฮ้อง จะท่ากันอยู่ จะคอยกัน เหลือกนักครับ เอาปิ๊กก่อน ปิ๊กไปอยู่ในคอก เดี๋ยวผ่อสถานการณ์กันครับ ถ้าแดดบ่ออกก็ ตอนแลงก็คงบ่ได้ปล่อยแล้วครับ ถ้าฝนมันตกหนักนะ ถ้าฝนตกน้อยๆ นี่ก็ปล่อยได้อยู่ ปล่อยไปลงน้ำครับ นะ ขี้ใส่ตางหำแล้ว นี่เป็นซิกเนเจอร์ครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของมันเลย โอ้โห มันเป็นจะใด <laughs> จะขี้ใส่ตางตลอด ขากลับเนี่ย ขากลับไปลงน้ำครับ ขามาก็บางเตื้อครับ บางเตื้อก็ขี้ บางเตื้อก็บ่ขี้ เหลือกครบเด้อ ตบตายเป็นร้อยครับ ไปเร็ว แถวบ้านก็มีหญ้านักอยู่ครับ ว่าจะแป๋งคอกใกล้ๆ บ้านพุ้น ควายงัวไปไว้บ่ฮู้มันครับ ไป <coughs> มีตี้ว่างอยู่ครับ แล้วก็อย่างมันไฟฟ้าเข้าถึง อยู่ใกล้ไฟฟ้าครับ บางทีเราสามารถควบคุมพวกยุง พวกเหลือบอหย่างได้ดีกว่า ดีกว่ามาปล่อยอยู่ในสวนครับ ในห้วยในดอยนี่มัน พวกสภาพแวดล้อมมันได้ครับ แต่ว่าพวกแมง แมลงรบกวนอย่างนี้มันนักครับ ควายมันก็จะไปกันประมาณนี้ครับ ไปจ้าๆ ช่วงเจ๊ามันก็บางทีมันก็เล็มไปตวย คนเลี้ยงก็บ่เหนื่อยครับ <coughs> สบายสบายครับ มันก็เล่นไปของมัน <coughs> ช่วงนี้ก็ห้ำฝนแทบจะทุกวันครับ ตากฝน มีเวลาตัดหญ้าสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นฝนก็ตกครับ ส่วนใหญ่ก็ตัดกองๆ ไว้ในแปลงครับ ไปเร็ว จ้าน่ะ ไป เลือกครบด้วย ต้องเกิดลงน้ำครับ ปล่อยมันเล็มก่อน เดี๋ยวหญ้าจะอุก นี่เกยเอาหญ้าแพงโกลามาลงครับ แต่ว่าห่านกิ๋นมันลงไป สิบหมดครับ ไปเร็ว ลงน้ำกัน เร็ว เหลือกนัก ไป เร็ว ลงน้ำเร็ว ไป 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 คาราบาว ไป จะโดนนะ ไป เฮ้ย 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 นี่คือข้อเสียของมันครับ เรียบร้อย ต้นไม้กิ่งหักปุ้นละ ไป ตางดีๆ มีก็บ่ไปอะ ไปลงน้ำเร็ว บ่ใค่ลงนะแกนี่ ไปหนุนลงน้ำไป ไปเร็ว ไปกำลงไป ไป ไป ไปอยู่ มันไปนอนแจ้น้ำสักกำก่อน นี่ก็น้ำท่วมครับ มันหลากมากับตุ่ง มากับนา ล้นคันบ่อ ล้นคันบ่อฝั่งนี้ครับ น้ำล้นลงมา คันบ่อเละหมดเลย น้ำมันเซาะครับ ไปเร็ว ลงไป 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 เอาละ ยืนประตู <laughs> ไปเร็ว ไป มันกินหยังกันนี่ ไปเร็ว มันยอมลง <laughs> ไปเร็ว เร็ว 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 โดด เร็ว โดด <laughs> กินเงาะเน่า ไปเร็ว โดด ไป จุ่ม <laughs> ปล่อยมันนอนแน่มัน เจอแดดฮ้อนครับ นอน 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 ไอ้กำนี่มันขี้ออกตังนอกละ น้ำบ่อปลานี่ก็ยังขุ่นอยู่ครับ เป็นน้ำที่นองมารอบก่อนหมดแล้วครับ มันเป็นตะกอน เป็นขี้โป้ครับ เป็นขี้เปอะ ไหลหลากเข้ามา เดี๋ยวต้องเอาจุลินทรีย์มาลงครับ เงาะก็ยังเหลืออยู่ก็ <coughs> ยังมันลงเลยครับ น่าจะหวานอยู่นะ เงาะข้างเก๊า เลี้ยงควายก็จะประมาณนี้แหละครับ อยู่กับน้ำ มีหญ้าให้เล็มหา เล็กๆ น้อยๆ ครับ ถ้ามีตี้กว้างๆ นี่สบายเลยเลี้ยงควาย อย่างบางคนเขาก็จะซื้อตี้ครับ แล้วก็ปล่อยควายตี้เปิ้นเลี้ยงมาเมินแล้วนะ ขายควายได้มันก็เอาไปซื้อตี้ ปล่อยควายไปต่อครับ มันก็สบายขึ้นไปใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะไปออกฝั่งปู๊นครับ แจ๋วนี้พอแล้วครับ ไปเร็ว เข้าแหล่งเร็ว เลือกก็จะตวยลูกในห้วยมันมาครับ มาเกาะอยู่แถวต้นไม้เนี่ย รอควายขึ้น พอควายขึ้นปุ๊บ มันก็จะคอยกิ๋นแหม ถ้าเฮาบ่เอาเข้าคอก แต่บางทีเฮาเก็บงัว เฮ้ย เก็บควายเข้าไป มันก็จะกิ๋นงัวแตนครับ เลือกมัน ไป แต่งัวมันได้เปรียบอยู่อย่างคือหางมันยาว หางมันยาวกว่าควายครับ น่ะ เกาะแล้วน่ะ ไปเร็ว ไป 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 เข้าแหล่งเร็ว ไป เหลือกครบครับ เหลือกครบ ไป เร็ว แต่ละตั๋วก็บ่ใจ้ตั๋วน้อยๆ ครับ กิ๋นกำก็หมดเลือดไปนักอยู่ครับ ไป เข้าแหล่ง เดินเข้าพุ้นละ อันยาม กูเตื้อเกี่ยวหญ้าไว้ให้ ไป คอกใผคอกมันเร็ว ไป หนุนเข้าคอกไป เร็ว ไป เดี๋ยวควายน้อย